สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by เตือนนะคะ วันนี้นะคะเตือนนำแปดขั้นตอนที่จะทำให้คุณนั้นได้ในเป้าหมายมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าอะไรกันที่ทำให้เราเป็นสเต็ปของการลงมือทำในการตั้งเป้าหมายของเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องการให้มันสำเร็จใช่ไหมคะ วันนี้แปดสเต็ปหรือแปดขั้นตอนที่เตือนจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะว่ามันมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยข้อแรกเลยคุณต้องมีความปรารถนาก่อน ภาพในใจที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นเป็นแบบไหน ความชัดเจนในเป้าหมายของคุณ คุณแบ่งออกมาเลยค่ะว่าต้องการมีงานแบบใด อาชีพใด ครอบครัวของคุณต้องการเป็นแบบไหน แล้วตัวตนของคุณต้องการเป็นแบบไหน ให้คุณเขียนมันออกมาเลยค่ะว่าเป้าหมายในแต่ละส่วน เอาแค่สามส่วนก่อน ว่างานของคุณคืองานอะไร จากนั้นครอบครัวของคุณต้องออกมาเป็นแบบไหน การมีไลฟ์สไตล์ในชีวิตครอบครัวเป็นแบบไหน แล้วตัวคุณเองนั้นมีการที่คุณจะต้องลงมือทำทำงานในเรื่องของอะไรบ้าง นั่นคือเป้าหมายหรือความปรารถนาของคุณข้อแรก ข้อที่สองจำเป็นมาก ไม่ว่าคุณจะเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูด หรือการลงมือทำ หรือความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะต้องมีข้อสองนี้ นั่นก็คือ belief ค่ะ คือความเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นและทำให้สำเร็จได้และมีพลัง คุณต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และมีความเชื่อว่าตัวเองนั้นสามารถทำทุกอย่างสำเร็จได้ นอกจากหัวใจของมันจะมีเป้าหมายที่คุณต้องการแล้ว คุณต้องตั้งเป้าหมายแบบที่มันเป็นไปได้ในเรื่องของการที่คุณลงมือทำด้วย และมีความเชื่อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อในสิ่งที่คุณคิด แล้วก็เชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ นี่คือความเชื่อข้อที่สอง ซึ่งมันจำเป็นมากที่คนตั้งเป้าหมายในทุกๆด้านทุกๆเรื่องจะต้องมี ข้อที่สามก็คือการจินตนาการ เตือนได้พูดไว้หลายคลิปแล้วในเรื่องของการจินตนาการ หลายคนนั้นสร้างเป้าหมายแต่ขาดจินตนาการมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นที่หัวเราก่อน ในหัวเรามีภาพที่ต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วถามว่าไม่เคยทำเลยไม่เคยนึกถึงก็ยากที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าให้คุณฝึกจินตนาการให้ใช้เครื่องมือนี้ให้เห็นภาพบ่อยๆ ฝึกจินตนาการในรูปของภาพให้เกิดความคิดในหัวของเรา ใส่ความรู้สึกลงไป ใส่ว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้าง ก็คือการจินตนาการ อย่างที่สี่ก็คือการเขียนมันลงในกระดาษ สมองนั้นมันมีไว้สำหรับคิดแต่มันไม่ได้จำในเรื่องราวทุกอย่างที่เราคิดได้ เพราะฉะนั้นการเขียนเป้าหมายของคุณนั้น ในสิ่งที่ต้องการนั้น ลงในสมุดลงในกระดาษ เพื่อที่มันจะได้จดจำลงในจิตใต้สำนึกของคุณ เขียนมันทุกๆวัน เขียนมันทุกสัปดาห์ เขียนมันทุกเดือนว่าคุณต้องการเป้าหมายแบบไหน และข้อนี้เตือนขอยืนยันเลยนะคะว่าเตือนได้เป้าหมาย จากการเขียนมาแล้วค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปเขียนดูอะไรคือสิ่งที่ต้องการ ย้ำนะคะว่าเขียนให้มันเป็นปัจจุบัน เขียนเป้าหมาย เขียนด้วยอารมณ์ที่มีความสุข ว่าถ้าได้แบบนี้ขึ้นมาหรือเกิดอันนี้ขึ้น มันจะดีสำหรับเราแค่ไหน ใส่ความรู้สึกให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะมันเป็นพื้นที่ของเรา เขียนได้มันเลย เขียนให้เต็มที่เลยนะคะ เขียนได้เลย อย่างที่ห้า สเต็ปที่ห้าก็คือว่าเมื่อคุณเขียน คุณคิดแล้วพูดมันออกมา คิดพูดทำเท่ากับรวยค่ะ แต่ถ้าคิดแล้วพูดแล้วไม่ทำเท่ากับไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในการที่เรามโนหรือคำว่ามโนโลกสวยกับการที่มโนแล้วลงมือทำแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิด คุณรู้สึก และคุณจินตนาการ คุณก็ต้องบวกกับการที่คุณพูดออกมาเพื่อที่จิตใต้สำนึกของคุณมันจะได้รับรู้ว่าคุณพูดสิ่งนี้ คุณต้องการลงมือทำ action จากนั้นขั้นตอนที่หกก็คือว่าการถามคำถาม คุณจะต้องถามคำถามที่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ ถามคำถามที่มันได้คำตอบที่จะทำให้คุณนั้นได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ถามคำถามเพื่อที่จะทำให้เรานั้นตกต่ำลง คำถามที่คุณถามกับตัวเอง พูดง่ายๆ หรือบางครั้งเสียงในหัวที่เราพูดคุยกับตัวเองนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้องทำอย่างไร ใครจะเป็นคนช่วยเหลือเรา เราต้องทำอะไร มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราต้องทำอย่างไร ไม่ใช่ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ คุณจงถามคำถามที่ทำให้ตัวเองชี้ไปเพื่อเจอคำตอบ คำถามนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก คำถามที่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ วันนี้คำถามเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นจงเลือกคำถามที่ใช้ถามกับตัวเอง เพราะมันเป็นหนึ่งเครื่องมือ ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือว่าเวลาตั้งเป้าหมายแล้ว ให้คุณกำหนดเวลาด้วยค่ะ หลายคนนั้นไปเรื่อยๆ ห้าปี สิบปี หรือเท่ากับอายุของคุณ คุณต้องกำหนด deadline หรือเป้าหมายของคุณว่าวันไหน สิ่งนี้จะสำเร็จ หรือเดือนไหน หรือปีไหน กำหนดให้ชัดเจนไปเลย แล้วทำไปตามเป้าหมาย ซอยย่อยเป้าหมายออกมา ไม่งั้นคุณก็จะประวิงเวลา เกิดการผัดวันประกันพรุ่งตามมาด้วย นั่นคือข้อจำกัดที่ทำให้เราไม่ได้เป้าหมายเลยนะคะ ข้อสุดท้ายเลยขั้นตอนที่แปด สเต็ปมันก็คือ do it now ลงมือทำค่ะ เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่สำเร็จเลยถ้าคุณล้มเลิกและคุณไม่ลงมือทำ คุณจะสำเร็จได้ก็เพราะว่าคุณลงมือทำเท่านั้น คุณไม่สำเร็จก็เพราะว่าคุณยกเลิกหรือล้มเลิกไปกลางคันนั่นเอง ท่องไว้ในใจนะคะว่าคนที่ยกเลิกก็คือคนที่ไม่สำเร็จ คนที่ไม่สำเร็จก็คือคนที่ไม่ลงมือทำนั่นเอง สัญญากับตัวเองอะไรไว้ ลงมือทำ แล้วทำให้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายนั้นเกิดขึ้น ซึ่งแต่ละคนนั้นเป้าหมายแตกต่างกันไป กุญแจสำคัญมากคือการลงมือทำทุกๆกุญแจทุกๆเครื่องมือสำคัญทุกขั้นตอน เพียงแค่คุณนำมารวมกันแล้วลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทุกอย่างนั้นมันมีสเต็ปสิ่งที่เตือนนำมาแบ่งปันเพื่อนๆก็มาจากเนื้อหาของคนที่เขาทำสำเร็จแล้ว